สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทน ของโมโต GP 2000 เป็นตัวนี้นะครับ วิธีใส่โทน GP 2000 มันก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติความถี่ก่อนนะครับ144 900 นะครับ 900 ความถี่นี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่โทนนะครับ ยังไม่ได้ใส่โทน เดี๋ยวผมจะวอเข้ามานะครับวอตัวนี้นะครับ1เนี่ยครับ144ได้เลยครับ1 2 3 4 5นี่ก็คือได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่โทนพร้อมกันนะครับ วิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับ ปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องครับ ปึ๊บ กดตัวนี้นะครับ ตัวโมนี้กดแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องปึ๊บ มันขึ้น RW แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลือกช่องที่จะบันทึกนะครับ เลือกช่องก็คือ มีเนี่ยครับเลือกช่องมันมีทั้งหมด99 ช่องนะครับ เลือกมา 1 ช่องนะครับผมเอาเป็นช่องที่ 1 นะครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับ ให้กด PTT ไป1ทีครับนี่ครับปึ๊บ อันนี้ก็คือ CH on on ก็คือหมายว่า standby พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่พร้อมใช้งานแล้วก็ ให้เป็น off แบบนี้นะครับอันนี้เราจะพร้อมใช้งานก็คือให้เป็น on นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กด PTT 1ทีครับปุ๊บ มันจะให้ใส่ความถี่ภาครับ ก็คือตัวเลขเมื่อกี้นี้ครับ144 900นะครับ144แล้วก็900นะครับ900มันต้องกดให้ครบ7ตัวนะครับ อันนี้มัน6ตัวกด0เป็นตัวนะครับ สังเกตมันจะเป็นจุดอยู่ตรงเลข4นะครับ144 900แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะให้กด PTT 1ทีครับ อันนี้ภาครับนะครับภาคส่งปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็144เหมือนกันครับ14900นะครับ900แบบนี้นะครับทีนี้ เสร็จแล้วทั้งรับทั้งส่งเสร็จแล้วนะครับเรามาใส่โทนกด PTT ไป1ทีครับปุ๊บ มันจะขึ้น RPL นี่ก็คือโทนนะครับ โทนภาครับนะครับนี่ครับ ก็คือ กดลูกศรขึ้นนะครับปุ๊บเห็นไหมครับมัน67 69นะครับอันนี้มันไล่ไปเรื่อยนะครับ อันนี้มันมีประมาณ50โทนนะครับผมเอาเป็นโทน67ก็แล้วกันภาครับเป็น67กด PTT อีกหนึ่งทีครับปุ๊บอันนี้ก็คือโทนส่ง ก็เอาเป็น67เหมือนกันนะครับ67เห็นนะครับ67เดี๋ยวนะครับ TPL 67นะครับ67นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดPTT ออกมาหนึ่งทีครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องเลยนะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับ ปุ๊บ ทีนี้ก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมา ปึ๊บ เมื่อกี้เราช่องที่1ใช่ไหมครับ144 900 จะวอเข้ามานะครับ ทีนี้144 900นะครับวอเข้ามาปุ๊บ สัญลักษณ์มันขึ้นแต่ไม่มีเสียงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ144 900เพราะเราใส่โทนไปแล้วเห็นไหมครับ นะครับ นี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับ ป้องกันการขึ้นแทรกป้องกันการรบกวนนะครับ ถ้าเรามีสัก10คนนะครับช่องตรงกันโทนตรงกันนะครับ คนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับ ครับ ข้อดีของการใส่โทนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ